เทศบาลตำบลป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่ครับกำลังเก็บซากกระทงในแม่น้ำปิง ไปพบกับถังแกลลอนขนาด 5 ลิตรบรรจุดินปืนอยู่จำนวนมากนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขณะที่กำลังเดินตรวจสอบซากกระทงจำนวนมากที่ประตูระบายน้ำป่าแดดที่ได้ทำทุ่นลอยน้ำกั้นกระทงเอาไว้นะครับเพื่อง่ายต่อการจัดเก็บหลังเทศกาลยี่เป็งเนี่ยก็ได้พบถังแกลลอนขนาดบรรจุ 5 ลิตรเจาะฝามีชนวนยื่นออกมาจึงนำขึ้นจากน้ำพบว่ามีการจุดชนวนไปแล้วแต่ชนวนไฟที่จุดก็เกิดการดับก่อนนะครับเนื่องจากเจาะรูเล็กเกินไปทำให้ชนวนไม่สามารถไหม้ไปถึงถังข้างในได้จากการเปิดฝาแกลลอนก็พบดินปืนเกือบครึ่งแกลลอนจึงได้นำเทดินปืนลงน้ำเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่ละเอียดมากนะคุณถาปกรณ์ดูนะคะคือถ้ามาเยอะๆแบบนี้เราอาจจะมองไม่ได้ละเอียดนะแต่เจ้าหน้าที่ท่านเห็นนะคะคือเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะที่ทำแล้วก็นำมาลอยน้ำด้วยความคึกคะนองอาจจะมีการจุดแล้วไม่ต่ำกว่า
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
1-2 วันเนื่องจากลอยมาติดด้านในสุดใกล้กับทุ่นลอยน้ำนะคะก็โชคดีที่ไฟชนวนเนี่ยดับก่อนหากระเบิดเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะทางด้านพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งการให้ทางชุดสืบสวนลงพื้นที่สืบสวนหาตัวบุคคลที่นำมาจุดนะคะแล้วก็นำมาลอยในแม่น้ำปิงในวันลอยกระทงซึ่งถือว่าเป็นวัตถุระเบิดและอันตรายหากมีไว้ในครอบครองซึ่งดินปืนนำมาดัดแปลงถือเป็นวัตถุระเบิดอยู่แล้วค่ะมีความผิดตามกฎหมายโดยจะมีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆหากขี่มอเตอร์ไซค์ถือมาในมือจะต้องเห็นเบาะแสคนที่นำมาจุดและโยนลงแม่น้ำปิงอย่างแน่นอนนะคะ